หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพบกับอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันนี้มีข่าวซื้อขายและข่าวภายในทีมมาฝากกันเป็นประจำเหมือนเดิมก่อนอื่นฝากทุกท่านเข้าไปกดไลค์เพจแมนยูสู้ตายเพื่อจะติดตามเรื่องราวของปีศาจแดงแบบรวดเร็วกระชับและเจาะลึกเราจะอัปเดตไปคู่ขนานกันทั้งเพจและช่องคลิกที่ลิงก์ใต้วิดีโอได้เลยครับ เริ่มกันที่ข่าวแรกผีรับเงินก้อนโตเข้ากระเป๋าจากสปอนเซอร์ถึงแม้ช่วงท้ายซีซั่นที่ผ่านมายูไนเต็ดจะขาดรายได้จากการขายตั๋วเข้าชมในสนามแต่พวกเขาก็ยังรับเงินก้อนโตจากสปอนเซอร์อย่าง Adidas หลังคว้าสิทธิ์ไปเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้ตามที่คาดหวังเอาไว้ช่วงกลางฤดูกาลหลายฝ่ายต่างกังวลว่ายูไนเต็ดอาจจะพลาดเงินก้อนนี้หากไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซีซั่นหน้าแต่การได้นักเตะใหม่อย่างบรูโน่ ฟ ร์นันด์สเข้ามาส่งผลอย่างมากต่อฟอร์มการเล่นของปีศาจแดงใน 6 เดือนที่ผ่านมาพวกเขาทำคะแนนแซงช่วงโค้งสุดท้ายเข้าป้ายไปอันดับ 3 ของลีก Adidas สปอนเซอร์ชุดแข่งของสโมสรระบุเงื่อนไขกับปีศาจแดงไว้ว่าจะตัดค่าสนับสนุนมากถึง 25 ล้านปอนด์จากจำนวน 75 ล้านปอนด์หากอดไปเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแต่ทีมของโอเลกุนนาร์โซลชาทำได้สำเร็จเตรียมได้เงินจากผลิตภัณฑ์กีฬาชื่อดังเต็มๆที่ 75 ล้านปอนด์และคาดหมายว่ายูไนเต็ดจะได้อีกราว 80 ล้านปอนด์จากส่วนอื่นๆที่ได้ไปเล่นฟุตบอลรายการใหญ่ที่สุดของยุโรปซึ่งถ้าพวกเขาได้ไปแค่ยูโรปาลีกพวกเขาจะได้เงินเพียง 30 ล้านปอนด์หายไปมากถึง 50 ล้านปอนด์เลยทีเดียวแกรี่ชี้โอเล่ต้องจริงจังเสริมผู้เล่นเกมรับสู้ศึกฤดูกาลหน้าแกรี่เนวิลอดีตกองหลังปีศาจแดงออกมาเร่งเร้าให้แมนยูไนเต็ดจริงจังในการหากองหลังคนใหม่เข้ามาเพิ่มคุณภาพให้กับสโมสรเพื่อสู้ศึกในฤดูกาลหน้าเพราะมีความสำคัญในการแข่งขันระยะยาวตลอดทั้งซีซั่น แกรี่เผยว่าโซชาต้องใช้เงินแต่ต้องรอบคอบไม่มุทะลุจนเกินไป ยูไนเต็ดต้องการปีกขวากองหน้าแบ็กซ้ายกองหลังตัวกลางรวมถึงผู้รักษาประตูเซนเตอร์ระดับท็อปจะสามารถเพิ่มคุณภาพในแนวรับให้กับทีมได้เหมือนกับที่เวอร์กิล ฟานไดค์ทำให้กับลิเวอร์พูลและแวงซองกอมปานีทำให้กับซิตี้ในช่วงก่อนหน้านี้ผมไม่ได้บอกว่าแม็กควายมีฤดูกาลที่ไม่ดีนะแกรี่เผยแต่เขาต้องการคู่หูและลินเลิฟก็ต้องการคู่หูเช่นเดียวกันทั้งคู่ต่างเป็นกองหลังที่ดีแมนยูแต่ต้องหาเซนเตอร์เข้ามาเพิ่มโอเล่ต้องเด็ดขาดผู้จัดการทีมที่ดีต้องจริงจังและเด็ดขาด แมนยูแต่มีข่าวกับเซนเตอร์หลายคนก่อนหน้านี้ทั้งคาลิดูคูลิบาลี เปาตอเรสเบนไวท์รวมถึงนาธานอาเก้บรูโน่ปกป้องท่านมหาเทพหลังโดนวิจารณ์อย่างหนักบรูโน่ เฟอร์นันด์สมิดฟิลด์คนเก่งของแมนยูไนเต็ดออกมาปกป้องเจสซี่ลินการ์ดกองกลางเพื่อนร่วมทีมที่มักจะโดนวิจารณ์ในแง่ลบอยู่เสมอเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นตลอดทั้งฤดูกาลบรูโน่เผยว่าแน่นอนว่าจังหวะนั้นเป็นความผิดพลาดของผู้รักษาประตูแต่ถ้าเขาไม่อยู่ตรงนั้นประตูคงไม่เกิดขึ้นมันเป็นเพราะการทำงานของเขาประตูนี้จึงเกิดขึ้นบรูโน่เผยถึงจังหวะในเกมกับเลสเตอร์ เจสซี่สมควรที่จะได้ประตูนี้เพราะเขาทำงานหนักมาตลอดทั้งสัปดาห์ทุกคนที่พูดถึงเขาและนักเตะคนอื่นๆของเราเป็นเพราะพวกเขาไม่ได้ลงเล่นมากพอเจสซี่ลินการ์ดลงเล่นในฤดูกาลนี้ทุกรายการไป 38 เกมทำได้ 3 ประตูกับ 2 แอสซิสต์ท่ามกลางกระแสข่าวว่าท่านมหาเทพอาจจะได้ย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตลาดรอบใหม่ที่เปิดขึ้นแล้วน้องหมากฟอร์มเจ๋งติดทีมยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีกเว็บไซต์ WhoScored เว็บไซต์เก็บสถิติชื่อดังเปิดเผยทีมที่มีค่าเฉลี่ยการเล่นตลอดทั้งฤดูกาลดีที่สุด 11 คนออกมาโดยมีทีมแชมป์ลิเวอร์พูลติดมา 4 คนที่เหลือเป็นผู้เล่นทีมอื่นๆตำแหน่งละ 1 คนผู้รักษาประตูเป็นแบรนด์เลโนจากอาร์เซนอลคะแนน 6.88 กองหลัง 4 คนจากขวาไปซ้ายเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์คะแนน 7.20 เฟอร์กิลฟานไดจากลิเวอร์พูลเช่นกันคะแนนอยู่ที่ 7.32 อีก 2 คนเจมส์ทาคอฟสกี้จากเบอร์ลี่และลูก้าดินจากเอเวอร์ตันคะแนน 7.19 และ 7.16 ตามลำดับกองกลาง 4 คนโมฮัมเหม็ดซาลาห์คะแนน 7.40 เควินเดอบรอยน์ 7.97 แจ็ค กรีลิช 7.23 และซาดิโอมาเน่ 7.45 กองหน้าอองโตนี่มักซาวหนึ่งเดียวจากปีศาจแดง 7.31 และอีกคนคือลาอูคิมิเนสศูนย์หน้าตัวเก่งจากวูฟแฮมตัน 7.25 โดยการจัดทีมยอดเยี่ยมในครั้งนี้ของ WhoScored นับเฉพาะผู้เล่นที่ลงเล่นเป็นตัวจริงเกิน 30 นัดในฤดูกาลที่ผ่านมา ผีเหมา2ซานโชและกรีลิชวางแผนใช้เงินซื้อนักเตะตำแหน่งสำคัญ รายงานจาก Sky Sports สื่ออังกฤษเปิดเผยว่าแมนยูไนเต็ดนั้นวางจาดอน ซานโชเป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งในตลาดรอบนี้ แต่ดูเหมือนโอเลกุนาโซชาจะอยากได้แจ็ค กรีลิชเข้ามาผนึกกำลังกับบรูโน่ เฟร์นันด์สและปอล ป็อกบาเพิ่มด้วยอีกคน แต่ปีศาจแดงมีความกังวลว่าราคาที่แอสตันวิลล่าเรียกค่าตัวของแจ็ค กรีลิชนั้นสูงถึง 80 ล้านปอนด์ อีกทั้งจาดอน ซานโชก็หลัก 100 ล้านปอนด์บวกลบเล็กน้อย เท่ากับว่าถ้าพวกเขาซื้อทั้ง 2 คนต้องใช้เงินประมาณ 180 ล้านปอนด์รายงานระบุว่าแมนยูไนเต็ดกำลังทำงานอย่างหนัก เพื่อหาแนวทางในการปิดดีลซานโชก่อนเพราะราคาแจ็ค กรีลิชที่พวกเขาเจอวิลล่าเรียกร้องนั้นสูงเกินที่คาดเอาไว้ ทั้งฝั่งดอร์ทมุนด์ที่เป็นต้นสังกัดของซานโชอยากให้การเจรจาเรื่องการย้ายทีมของนักเตะจบลงก่อนวันที่ 10 สิงหาคม เพราะพวกเขาจะเข้าแคมป์เก็บตัวปรีซีซั่นและต้องการหาตัวแทนซานโชเพื่อให้นักเตะภายในทีมมีสมาธิในฤดูกาลใหม่ ซึ่งผมไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมานอกเหนือจากข่าวของสกายแล้ว มีนักวิเคราะห์มองว่าหากยูไนเต็ดเดินดีลอย่างรอบคอบ และใช้การเจรจาโดยการใช้เงินต้นที่ไม่เยอะมากและเพิ่มออปชั่นต่างๆเข้าไปใน 2 ดีลนี้ พวกเขาอาจจะไม่ต้องจ่ายเงินสูงเท่าที่ต้นสังกัดนักเตะเรียกร้อง แต่ก็ต้องแลกกับการใช้เวลามากขึ้น และเสียงบ่นของแฟนๆ แต่ถ้าไม่สามารถพูดคุยกันได้ มีโอกาสที่ทีมของโซชาจะขายนักเตะ 5-6 คน และระดมเงินมารวมกับที่บอร์ดบริหารจะมอบให้ เพื่อซื้อนักเตะในตำแหน่งอื่นๆ เพื่อเพิ่มขุมกำลังของทีมให้ใหญ่ขึ้น อาจจะรวมถึงตำแหน่งเซนเตอร์ แบ็กซ้าย มิดฟิลด์ตัวตัดเกม และกองหน้าด้วย แฟนเพจและ channel มองว่าควรซื้อผู้เล่นในตำแหน่งใดเข้ามาเสริมทีมบ้าง และชอบใครเป็นพิเศษ นอกเหนือจากที่รายงานข่าววันนี้ก็ได้ครับ ร่วมแสดงความเห็นได้เลยสำหรับผมผมมองว่า สุดท้ายแล้วก็อยู่ที่เงินจากบอร์ดบริหารเป็นตัวตั้งว่ามอบให้โอเลกุนาโซชาซื้อเบื้องต้นที่ราคาเท่าไหร่ ถ้าไม่เพียงพอก็ต้องขายนักเตะที่ไม่ใช้งานออกไป และก็อยู่ที่ดิวซานโชด้วยว่าจะสามารถบีบราคาให้ถูกลงมากว่านี้ได้หรือไม่ เพราะเป็นนักเตะในตำแหน่งสำคัญและมีค่าตัวสูงที่สุดสำหรับวิดีโอนี้ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป ขอบคุณสำหรับการติดตามผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงกันต่อไป และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด กับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดแจ้งเตือนรูปกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆก่อนใคร คิดถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคิดถึงแมนยูสู้ตาย